สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ฮะ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผม เป็นวัดพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนครเลยนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยนู่น มาล่าสุดตอนงานนมัสการพระธาตุเชิงชุมเนาะ มาก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ นี่ก็เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำโบราณเนาะ เขาเรียก เนี่ยว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ เป็นบ่อน้ำโบราณ ที่แบบลึกลึกมาก เห็นว่าน้ำเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ หนองหานนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นรูปปั้นพญานาคเนาะ สร้างล้อมรอบเอาไว้ เนี่ยก็สิ่งที่แปลกตานะครับผม แปลกตามากก็คือจุดนี้นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงนี้ ท้าวเวสสุวรรณเฝ้าประตูนะครับ อันนี้ไม่รู้เรียก อะไรนะ ไม่รู้เรียกอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพระธาตุนะครับ พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ไม่ได้มานานเลย วันนี้แดดร้อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินเรื่อยๆนะครับ ท้องฟ้าดิโอ้อย่างสวยวันนี้ อากาศดีมาก ดีแบบร้อนๆ เนี่ย ที่เราเห็นสีขาวๆ พระธาตุขาวๆข้างนอกนี่ก็คือ เป็นสร้างขึ้นมาทับไว้ นะครับผมนะ พระธาตุจริงๆเนี่ยจะอยู่ข้างในของพระธาตุสีขาวที่เราเห็นเนี่ยเนาะที่สร้าง ปิดไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ปิดเนาะมันอาจจะมีการเสียหายอะไรนะทำครอบเอาไว้ เป็นวัดที่ สวยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะถอดรองเท้าก่อน จะพาเข้าไปดูข้างใน ของพระธาตุเชิงชุมนะฮะ ข้างในอย่าบอกว่าเป็น ของ โบราณนะครับเป็นพระธาตุโบราณที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในเนาะ อันนี้เป็นประตูที่ ดั้งเดิมเลยนะ เก่าแก่เลยนะครับ อันนี้คือ สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับ ก็จะมีเข้าได้ก็เฉพาะผู้ชายนะครับ นี่นะ ก็สมัยตอน เด็กๆเนาะ น่าจะประมาณสัก 11-12 ขวบนะ ก็ เคยได้เข้าไปด้านในเนาะ เพราะสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีธงอันนี้ เพราะว่า คนเข้าไปเยอะนะครับ ทีนี้คนเข้าไปเยอะแล้วไปลูบไปคำอะไรแบบนี้ เรา อาจจะทำอะไรให้เสียหายได้ ก็เลยทำ กรงปิดไว้นะครับเนี่ย ดูข้างบนครับ อิฐก็ยังเป็นก้อนอยู่เลย
ถวายสังฆทานบูชาการหล่อพระประธานสงฆ์ที่สมบูรณ์พระสงฆ์บูชากันนะครับ
นี่ฮะ
ถวายดอกไม้เพื่อ
เป็น พระธาตุของจริงจะอยู่ด้านในเนาะ ส่วนข้างนอกขาวๆที่เราเห็นก็เป็น สร้างพระธาตุอีกพระธาตุหนึ่ง ปิดไว้นะครับ
ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับเชิญนะครับ เข้ามานะครับ
เนี่ย เมื่อก่อนจะมีลวดลายด้วยนะ ตาม กำแพงเนี่ย เป็นเหมือนต้นไม้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เริ่มจางหายตามกาลเวลาเนาะ
ที่กับเจ้ากรรมนายเวรต่อให้มาเจ้าของขอให้ไปด้วยก็คุ้มครองผมด้วยขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนากุศลนะครับหากงานที่จะขอให้มีความ
ก็จะเป็นบางช่วงนะที่ เราจะสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ
ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ปีนี้วันที่15
โอเค เดี๋ยวพาเดิน รอบๆข้างนอกต่อนะครับ หลังจากนี้
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ ยานะครับ
ออกมาแล้วนะครับ
ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุนะครับจาก จังหวัดสกลนครนะครับนะ บูชาช่วยกันนะครับอนุโมทนากุศล
ก็คงจะไม่ได้
เป็นเจ้าภาพเป็นวัตถุทานกัน
เดิน รอบๆแบบเป็นวงกลมนะครับก็พามาดู
100 บาทนะครับอุทิศกับ
แบบจุดต่างๆ
นาย
จุดสำคัญเนาะ
เทียนนะครับนะ หมู่แสนทอ
สุดยอดบรรยากาศ
แล้วก็ นางสุ
ตอนก่อนเข้าไปนะอากาศร้อนๆนะครับ
พันธ์นะครับ
พอตอนนี้นะครับ
หมู่แสนทอนะครับ
อากาศเย็นเฉยเลย
และเจ้ากรรมนายเวรนะครับก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนากุศลที่ทำไว้ในวันนี้
ก็ไม่รู้ว่า คนที่ดูเนี่ยมีใครเคยมาหรือยังนะครับ
แล้ว ตัวมีเจพรคุณนะครับ
สวยจริงๆเลยนะครับ
ความเจริญ สู่ทุกประการ สาธุ
พระธาตุเชิงชุมเนาะก็จะมีงานทุกปีนะผม ช่วง
ขออนุโมทนาบุญ
บางปีก็อยู่ไปปลายปี
กับคุณบุญใส หาชัยครับนางสาวดารินหาชัย
บางปีก็อยู่ต้นปีนะจะมีงานที่นี่นะครับ
นายชัยยันหาชัยนะครับเดินทางมาจาก
มีงาน
ภูพานนะครับนะจังหวัดสกลนครนะครับนะทำบุญทำกุศลเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมูลค่าของเป็นเงิน100 บาท
นมัสการ พระธาตุเชิงชุมนะครับ เสียงกระดิ่งแบบโอ้เพราะในหูมากเลย
จากนากอง ท่านที
อ่ะ
นางที
โอเคพามาดู เพียงเท่านี้เนาะ ก็พามาดูว่ามัน เป็นยังไงเนาะเผื่อว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นเนาะ แล้วก็เป็น พระธาตุโบราณที่อยู่ด้านในด้วยนะพาเข้าไปส่อง นี่อันนี้ก็เป็น บ่อน้ำโบราณเหมือนกันนะครับ บ่อน้ำนี่ก็มีน่าจะมีมาพร้อมๆกันกับพระธาตุเชิงชุมเลย ดูก็เห็นเป็นหินศิลาแลงเนาะ ก็ดูแล้วก็เก่าแก่เหมือนกันนะครับข้างใน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมเดี๋ยว ติดตามไว้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวว่าผมจะพาไปไหนบ้างเนาะ